แต่ทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนออกนอกบ้านลุงขออันเติมพลังก่อนนะจ๊ะ เติมพลังด้วยคอนเฟกเดี๋ยวจะไปเดินหิมะหนาว มันสิหนาวมันหนาวข้างนอกต้องเพิ่มพลัง คุณผู้ชายบอกว่าคุณต้องกินข้าวไปก่อนนะ ไปเดินคนเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนทำงานที่บ้าน เดินรอบๆนี่แหละจ้าไม่ได้ไปเดินไกลเดี๋ยวพาไปดูหิมะกันนะคะ กินข้าวก่อน เพิ่มพลัง ยาลุงว่าลุงมักอัน แล้วว่าลุงมักเราก็เลยเฮ็ดมาให้เฮ็ดมาให้หกขวดแซ่บแซ่บอันนี้สวนจากสวนที่บ้านหลังบ้านยาแล้วปลูกไว้หลาย จากสวนหลังบ้าน อืม อร่อย นั่งตรงนี้เห็นวิวไหมคะ วิวข้างหลังบ้าน หิมะตกแล้ว ฝ่าวกินฝ่าวไปเล่นหิมะปานเด็กหน่อย I hear the sound from baby them play outside today.
Mm-hmm. They like it. <clears throat> Mm-hmm.
แล้วฝรั่งย่านหิมะฝรั่งบ่มักหิมะได้ยินเสียงฝรั่งอันเล่นหิมะอันข้างนอกวืนๆอยู่ แต่ถ้าฝนตกอ่ะ มันจะไปเร็วมาก It have raining snow it will finish.
Mm-hmm. It will be gone.
ถ้าฝนตกอ่ะหิมะสิไป ต้องฟ้าวกินแล้วก็ต้องฟ้าวไปเล่น <laughs> มันสิไปก่อน The first snow ซูริกไม่ค่อยมีหิมะนะคะ
So you were lucky, huh?
อือฮึ I'm very lucky. มาโคบอกว่า ถ้าลุงโชคดีลุงสิพ้อ snow ลุงสิเจอหิมะแม่นบ่เพราะว่าซูริกสิบ่ค่อยมีหิมะซูริก not much snow อือฮึ
Mm.
Then I say if I'm lucky I will see snow. It mean I lucky.
Mm-hmm.
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวสิไปเล่น snow เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเลยค่ะ เริ่มจากหลังบ้านเลยค่ะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ นี่บรรยากาศหลังบ้าน สวยมาก อันนี้คือหลังบ้านนะคะ ยังไม่ได้เดินออกไปข้างนอก อันนี้ถ่ายหลังบ้านก่อน เดี๋ยวจะหยิบหิมะมาให้ดู สวยอะสวยมาก ต้องเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ผมมันจะเปียกน้ำ สวยไหมคะ อันนี้บรรยากาศหลังบ้านนะ มาดู มาดูค่ะ อันนี้แค่ในบ้านนะคะ ยังไม่ได้เดินออกไปข้างนอกนะ นี่แค่ถ่ายในบ้านนะคะ สวย อันนี้คือสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านไม่มีอะไรให้กินแล้วนะคะ แอปเปิลก็ตายไปแล้ว ผลไม้ตายไปหมดละ บลูเบอร์รี่ อะไรไม่มีแหละ เพราะว่ามันหนาว ต้นนี้ก็แห้งใบไม่ได้ตายค่ะ คือใบมันร่วงไปหมด มันจะเกาะเป็นกิ่งเห็นไหม เห็นไหมคะ มันเกาะกัน มันก็จะเกาะกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูหลังบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันค่ะ เราจะพาเดิน ขึ้นไป บนภูเขานะคะ นี่ ข้างหลังนี่คือภูเขานะคะ เดี๋ยวลุงจะพาเดินขึ้นไปดู ว่าสวยแค่ไหน นี่เดินออกนอกบ้านนิดนึงนะคะ หิมะหล่นใส่หัว ดูข้างบน ข้างบน หิมะ ฝรั่งดูสิคะเขาก็พาลูกเขาออกมาเดินเล่นเนาะ ลูกตัวเล็กๆเองนะคะ เขาใส่รถเข็นมาเดินเล่น เขาไม่ได้กลัวหิมะเลย อันนี้ มองลงไปนี่เป็นข้างล่างเมืองซูริกนะคะ นี่เป็นข้างล่าง ส่วนนู่น หิมะเต็มเลย ฮ่า สวยมาก ปากแดงคิดมาแล้วนะคะ ว่าต้องปากแดง เพราะว่าหิมะมันขาวใช่ไหม เฮ้ยดูสิ ว้าว เป็นไงคะ สวยไหมสวิตเซอร์แลนด์ ตอนเนี้ย ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ เพราะว่ามันมันจะขาวไปหมดเลยคออีฉันนี่ก็แบบเป็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแต่อุ่น มันต้องเป็นถุงมือที่แบบนี้นะคะซึ่งเป็นถุงร่มถึงถึงจะอยู่ได้ เพราะว่ามันจะหนาวมาก อันนี้มือเทียวถอดเข้าถอดออกเนาะ มันก็สีหนาวแห้งนะพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลย พูดนะ ใส่เสื้อมาหลายชั้นช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ช่วยให้ดีมากเลย เหมือนอยู่ใน ในฉากหนังเลยอะ ดูสิคะ สดชื่น ถามว่าหนาวไหม อืม มันก็เย็นนะคะ แต่ว่าด้วยเสื้อผ้าที่มันอุ่นอะ มันก็โอเค มาถึงจุดนี้แหละก็สวยดี มันขาวโพลนไปหมดค่ะทุกคน ขาวไปหมดเลย โห เห็นไหมคะ เขาวิ่งแบบสบายๆมากอ่ะ ส่วนดิฉันแบบ ดู มันเกาะกิ่ง เกาะกิ่งแอปเปิล ไฮ สวย